สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลยเป็น Toyota นะคะ Vigo Cab นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.5 ตัว E ปี 14 นะคะ เลขไมล์คันนี้เพียง 170,000 กิโลเมตรเท่านั้นที่สำคัญคันนี้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ จากราคาเต็มอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ ลดราคาให้ลูกค้าไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดู YouTube ช่องนี้นะคะ เหลือราคาอยู่ที่ 435,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลดไปเลย 10,000 บาทนะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ได้สีดำด้วยที่สำคัญนะคะโฉมหน้าเขาถือว่าเดิมๆเลยด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาชมรอบคันกันเลย สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะล้อมรอบนะ พร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียน 1ทพุเท่ายอหญิง 7210 นะคะ มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ คู่หน้าให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย นี่คันนี้นะคะมีในส่วนของกระจกมองข้างดวงที่ 3 นะคะ ที่ติดตั้งมาให้นะคะ เดิมๆเลยนะ มาพร้อมกับตัว รถนะคะที่ได้ในส่วนของแม็กเดิมแท้โรงงานน็อต6รูนะคะ ได้ยางปี 2019 สัปดาห์ที่ 38 ด้วย ตัวโช้คนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ มี mark แต้มสีจากโรงงานด้วยนะ หัวน็อตทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยมีรอยไขรอยงัดใดๆด้วยนะคะ สภาพคันนี้ กริบมากๆเลย body เขาก็เดิมๆด้วยนะ มาพร้อมกับตัวกระจกโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ได้ในส่วนของตัว ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะ มีคิ้วกันสาดแล้วก็ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลย ที่จับก็จะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้นะคะ กระจกเดิมๆต้องมีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถนะคะ เป็นกระจกเดิมๆ ไม่เคยถอดนะคะ มีโลโก้โตโยต้านะคะ ทุกจุด ถัดมาเลยนะคะ ตัวยางเส้นที่ 2 นะคะ ก็เป็นยางปี 19 เช่นเดียวกัน แม็กเดิมแท้โรงงานตัวน็อต 5 6 รูแบบนี้เลย ตัวน็อต 6 รูนะคะ ลูกค้าขาได้ยางปี 19 นะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้อีก ยาวๆเลยนะ ปีกว่า 2 ปีได้เลยนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ได้เนาะเพราะว่าดอกยางเขายังแน่น ๆ อยู่นะคะ แบบนี้เลย ให้ดูนะคะ โครงสร้าง body นะคะ ทุกอย่างด้านในนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะคะ มีในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งมาให้ด้านล่างของตัวรถเรียบร้อยเลยนะ ตัวรถนะคะที่เป็น cab นะคะ จะมีพื้นที่ในการขนของขนสัมภาระให้นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะว่าเขาจดทะเบียนนะคะ คล้าย ๆ เหมือนกับ รถบรรทุกของนะ เพราะว่า body ด้านหลังเขาจะมีพื้นที่ให้ขนสัมภาระให้เยอะมากๆเลยนะคะ liner ปกติไม่มีแตกชำรุดแตกหักนะคะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็จะมี 3 ส่วนนะคะ ไฟถอยไฟเบรกนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ จะคาดด้านในนะคะ ด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย ถัดมานะคะมีโลโก้ของ Toyota นะคะ ติดตั้งให้อยู่นะ เดิมๆมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ที่ดึงปิดเปิดนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะ ลูกค้าขา นี่ทะเบียนนี้นะ1ทพเท่ายอหญิง 7210 ป้ายกรุงเทพเลยนะคะ วีโก้แชมป์นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะมีโลโก้ Hilux ตัว E ด้วย ไฟท้ายบอกเลยว่าหล่อๆที่สำคัญคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะคะ ทั้ง 2 จุดเลย นี่ เสาวิทยุจะอยู่ด้านหลังด้วยนะ ลูกค้าที่อยากได้นะคะ เสาวิทยุด้านหลังเราก็มีนะคะคันนี้เลย ตัวนี้นะคะได้แม็กนะคะ ถัดมานะคะแม็กที่ 3 นะคะแม็กเดิมแท้โรงงานน็อต6รูนะคะ ตัวแม็กไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือชำรุดใดๆนะคะ เพราะว่าคันนี้น่าจะไม่เคยเกยฟุตบาทมานั่นเองนะ นี่ปี 19 ด้วยนะคะ ตัวอย่าง โครงสร้างด้านในนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ตัวคานโครงสร้างเดิมๆ เลขเครื่องเลขถังนะ ทุกอย่างตรงกันกับสำเนาเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถสภาพดีๆเดิมๆเกรด A นะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะ เพราะว่าตัวรถนะคะ คัดสรรมาจริง ๆนะคะ กระจกเดิมหมดเลยนะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะคะ และที่สำคัญกระจกไม่เคยเปลี่ยน ยางเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ ตัวน็อต6รูเช่นเดียวกันนะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานที่สำคัญคันนี้ได้ยางปี 19 สัปดาห์ที่ 38 ตัวโช้คด้านในก็เดิมๆเลย นี่คันนี้เป็นหน้าแชมป์ด้วยนะคะ ลูกค้าขาสีดำด้วยนะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันพาลูกค้านะคะ มาชมในส่วนของบอดี้ภายในคันนี้กันนะคะ ในส่วนของแผงประตูรถนะคะ ก็จะเป็นออกสีเบจแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผ้านะคะ สลักเป็นแบบกลมๆแบบนี้เลยนะ ถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วก็เรียบหรูมากๆนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของกระจกออโต้คนขับฝั่งอื่นกดปกติไม่ใช่ออโต้นะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ ที่ดึงประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย ประตูเดิมแท้เลยนะคะ หัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยไขนะคะ ลูกค้าขาที่สำคัญตัวนี้มีตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ด้วยเลย ควบคุมนะคะ ใช้เป็นกุญแจนะ นี่เดี๋ยวเราจะมาแกะในส่วนของตัว โครงสร้างรถกันนะคะ ลูกค้าขา นี่ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ อยู่ครบนะคะรูกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจ ว่าตัวรถไม่เคยกัดสีมานะ ทุกอย่างเขาบอดี้เดิมๆเลยนะคะ เราแกะแล้วเราก็ต้องเก็บด้วยนะคะ แต่ก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะว่าตัวรถเขาสภาพสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน อย่างอันนี้ไม่เคยถอดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ สติกเกอร์ก็อยู่ครบนะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ ประตูก็เป็นประตูเดิมๆ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ มีพื้นที่การใส่ของให้ด้านข้างประตูรถ แล้วก็มีในส่วนของวิทยุนะคะ ติดตั้งมาให้ทั้ง 4 ฝั่งของประตูรถเลย ที่คาด belt นะคะ ก็จะเป็นสีเบจเช่นเดียวกันนะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าสภาพของประตูรถนะคะ แล้วก็ภายในคันนี้นะคะ กว้างขวางมากๆ บอดี้ภายในนะคะ ด้านล่างเป็นเบาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้า ด้านหลังเป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะ แบบนี้เลย มีที่พิงหลังให้ด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งนะคะ เพิ่มเสียงเปลี่ยนช่องได้เลยนะคะ หน้าจอของตัวหน้าปัดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัววิทยุนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้เกียร์ manual ไว้ใช้งานนะคะ สักหนึ่งคันราคาถูกนะคะ หน้าแชมป์ปี 14 ต้องแนะนำเลยนะ body ด้านในนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะผ้าสีเบจเลย นี่ สภาพคันนี้สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้ไปใช้งานสักหนึ่งคันราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพก็ออกได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าที่สนใจออกรถคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ ลูกค้าที่อยากดูห้องเครื่องคันนี้นะคะ เพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามนะคะ แล้วก็ขอ ID ไลน์ส่งรูปรถให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ